เจ็ดดีไหมเจ็ดเจ็ดฮัลโหลเจ็ดเจ็ดฮัลโหลที่ยังมีใครตอบไปดีกว่า
มีเสียงไอ้ไผ่บังวะ ไหน
จะได้ยินเสียงตัดไหม
ทำไมไม่มีใครตอบเลยวะ หรือกูไม่เคย
มีใครได้ยินเสียงโอมกับไผ่ในไลฟ์ไหม
มีเสียง กับภายใน ไหน
ไหนดูดิ
ได้ยินเสียงตัวโอเคได้ยินเนาะไป
ได้ยินเสียงตัวออกโอเคได้ยินเนาะไป
ได้ยิน
ว่าไงครับอ้วน ทำไมอ่ะ สิ ก็ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เสียงเป็นไงล่ะโต้ เสียงมันแตกเหรอ มันเป็น noise มันเป็น noise cancelling อ่ะมันปิด noise cancelling ไม่ได้ ฮัลโหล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  อัน อันนี้ล่ะอันนี้เป็นไงมั่ง อันนี้ล่ะ ลอตโต้อันนี้ใหม่ตัวแรกที่มึงบอกว่ากระจอก <laughs> อ่านตถอดที่กันเสียงออกแล้วเป็นไงบ้างตอนนี้ ช่างแม่งไปเถอะปะ ดงเค แล้วกูต้องไปไหนวะโต้ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น เฮ้ยไอ้ด่าด่านนี้นี่หว่า <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวกูรอแบบกูอัดไฮไลท์ได้ไหม อ่ากูอัดได้ด้วย
มือทำอะไรกันสองคนมึงอัดตูดกันอยู่เหรอ
เสียงตัดเป็นไงบ้างครับ เอา
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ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 แล้วเสียงโอมอยู่นะเมื่อกี้เหมือนกูได้ยินเสียงโอม
ยังยังยัง โอมันกลับกลับกลับไปไอโอมันไปเก็บของที่ยาน
อ๋อ
ลำน้ำพี่
มันคงไม่โง่
เออไม่ ไปดีกว่าไอ้เหี้ยโง่โง่ไอ้เหี้ยโง่โง่ไอ้เหี้ยโง่
If my life is over, I'm gonna leave you ever ทำไมมัน
โต้ทำอะไรโต้ โต้อยู่ตรงไหนวะอมหาโต้ไม่เจอ สวัสดีครับ ไม่เชื่อ โอม ดีขึ้นไหม ครับผม แล้วซี่ไปไหนอ่ะ มีใครโง่หรือยัง ลอตโต้ ลอตโต้รักตัดไหม <laughs> ลอตโต้ไปไหน ช่วยอะไร ไม่เดี๋ยวค่อยมาเอาตอนต่อไป เดี๋ยวค่อยมาตอนต่อไป เดี๋ยวจะโดนต่อยตายห่าก่อน <laughs> พี่ตาซี่อย่างนั้นเหรอ <laughs> แล้วที่ฉันด่าทุกวัน เช่น อุ้ยมีเอาเพื่อนอีกอันหนึ่ง ดีมากลอตตี้ อุ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไร ตัวอะไรวะน่ะ โต้ ถ้าเกิดเราตีมันนะ <laughs> แล้วโต้เสียงเป็นอะไรอ่ะแล้วโต้เหมือนไม่สบาย แล้วโต้เป็นอะไรนะ อ๋อ
สามสิบแปดบาทกูทูกูแพงกว่าเว้ย
ไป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  สปินมีไหม ไล่ลา ได้ครับคิดว่าไม่น่ารอดหรออุ้ยเหี้ยไอ้สัส
เจอผีมา
แม่งสกิปดีโดบโดบเย็ดเย็ด อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ ดูก่อน ดูใคร อุ้ย โดนกัดโดนกัด ไม่น่าหรอก งั้นเราไปเอารังผึ้งกันเถอะ
โอ้ที่โง่
เราเล่นหมดเลย อุ้ยกูได้ยินเสียงลอโต้กูได้ยินเสียงลอโต้ เริ่มอันตรายแล้วโต้ได้เวลาไป อันนี้คืออะไร อ๋อนี่คือรอบเดียวจบเลยเหรอ ใครเป็นคนสร้าง
เอาเหรอมีมีโหมดรอบเดียวจบด้วยเหรอ
เฮ้ยก็
อ้าว ของเกม <laughs> โอ้กูไม่รู้ไอ้เหี้ยเอ้ย
โง่
ไอ้เหี้ยมิกกี้มันจะมาไหม
อ่ากูล้างใหม่ละไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้ โทษทีโทษที มัน
ไม่เป็นไรไม่ให้อภัย
ไม่ไฟปลอม
สกูบดีโดบโดบเจ๊เจ๊
นะ
โอ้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 ไอ้เหี้ยเจ็บตรงนี้
กูได้ยินแต่เนี่ยลอโต้พูดอย่างเงี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แบบคนน่ากลัวเจอผี
พี่อะไร
เดี๋ยวมึงรอดูไฮไลท์ อืมกูโดนอม กูโดนอมไม่หยุดเลย
สกิปดีโดบโดบเจ๊เจ๊ เกมแป๊บหนึ่งนะเกมอมเด้ง แล้วทุก
ไม่ไปตกใจ
แล้วกูกดผิด ไอ้เหี้ยมิกกี้แม่งหายตัวแล้วเมื่อปีคมคม
แต่มิกกี้ถ้าเป็นไง
อ้าวไอโอมรูเดอร์
กูหลุดแป๊บนึงกำลังเข้า
อ่า
ไอโอมรูเดอร์
อ่า
มิกกี้ถ้าเป็นไงชอบชอบทรงทรงแล้วบิดหาย
บอกอีกสิบนาที
แต่สิบสิบนาทีของกี้ไม่เคยมีจริง
สิบนาทีเท่ากับสิบชั่วโมง
ถูก
เชิญมาครับ
บอกไปเข้าห้องน้ำก่อนแต่ว่าไปนอนแหละ
เลยไปเดี๋ยวมึง โอเคครับ
เชื่อไปแล้วครับอ้วน
บอกไปเข้าห้องน้ำก่อนนะแต่จริงๆแล้วคือไปนอนเอง
เชิญมาเลย เชิญมาใหม่
แต่น่าจะต้องรอก่อนอะรอขึ้นยานก่อน
เชิญมาใหม่ครับ
นี่ LottoJoy แม่งไปแล้ว
อันไหน
เหลี่ยมทุกดอกบอกเข้าห้องน้ำ
อืม กูหิวข้าวอ่ะเพื่อนกูจะทำยังไงกับชีวิตดีวะ ให้กูสามารถอยู่รอดในคืนนี้ได้
เกม
ไปทอดไข่เจียวกิน ทอดไข่เจียวตอนเที่ยงคืน
It's my life
เชิญมาใหม่เลยได้ไหมครับไผ่ คุง
It's now or never I'm gonna leave you ever
ไอ้ไผ่ไม่ได้ยินกูเลยเนี่ย
คุยเหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรนะ อะไรอะไรอะไรนะอะไรนะ
เชิญกูมาหน่อยครับ
อ๋อโทษโทษโอเคครับโอเคครับ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวรอขึ้นยานก่อนนะครับ
แม่ขึ้น
โอเคงั้นรอต่อไป
เดี๋ยว
I'm gonna leave you ever
ไหน ทำไมทำไม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
My
ไม่
It's my life โอมครับโอมครับ
อ๋อ โอ้ยใครแม่งทำพี่อะไรวะไอ้สัส
กูกูยืนอยู่ฝั่งอ๋อ
ไม่
หาพ่อ หมาใครเห่า
อ้าวไม่ใช่ มันทำอะไรวะทำไมกู อ๋อนี่ไง ปิดไฟหาพ่อมึง
<laughs>
เอ้ยเอ้ยไอ้ไผ่ไอ้
นี่มันของจริงเฉย
รอบตัวใครนะมึง อ๋อ นี่หมาบ้านใครเห่าวะไอ้สัส มาต้องฟัง
ไปไป
<laughs>
ไผ่ แท็กซี่
ว่าไงครับอ้วน
โอมพอ เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวโอมไปแล้วนะครับ
อ้าวไปไหน
ไปอะไรเอาไปไหนไอ้เหี้ย
โอไปกินข้าว
ไปหาข้าวแดกไอ้สัตว์กูหิว
ไม่
อ๋อ
มึงไม่ต้องกิน
ชิบหาย
กลับมาใช่ไหมครับโอม
ไปทอดไข่เจียวเดี๋ยวกูมา
โอมกลับมาใช่ไหม
มันมีเทคนิค
เดี๋ยวกูกลับ
นอนนอนไปเลย
อ้าว
โอเคครับ
เดี๋ยวกูกลับมาเหมือนบิ๊กอะ
น่าแม่งไง
ไม่มีอะไรหรอกตัด
ใครแม่งตายแล้วกดโหวตวะ Is my love
ยังขำลอตโต้เลย
Is my only world
โต้โคตรโง่
ตายโง่ใช่ไหมไผ่มันโง่ใช่ไหม
โอ้
เนง
เออมันโง่
ครับผม
โง่
น่าจะอ่านแล้วจานแล้ว
อ้าวไผ่มึงไม่ได้ยกของอีกอันหนึ่งมาด้วยเหรอกูเอาวางไว้หน้าหน้าประตูอะ
แล้ว เอ้าไม่ได้ เอ้า
กูเอาเอนกูเอา engine วางไว้หน้าประตูอีกอันหนึ่งอะโง่มึงอะ
เอ้ากูขอโทษไอ้เฮียกูมาขับลอตโต้ลอตโต้ตายโง่ไอ้เฮีย
เกิดอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
ฮะขึ้นจากชั้นสองไปชั้นหนึ่ง
โง่ไอ้เฮีย ไอ้จะหลง ตกไปตาย
อ๋อ
โอ้โอ้ยไม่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  อย่าอย่าตกเลยงั้นเนี่ยนะลอตโต้ โต้ ไอเคียโต้อ๋อ
เฮ้ยใจเย็น
<laughs> โทษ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 ผมหยอกนะครับ เฮ้ยจุ๊บโจ๊ก
โง่อะ โอ้ไหมครับ
โอ้ครับ
ใครพูดอปัตตคามเป็นเกย์ ไอ้ <laughs> มืดเหมือนมึงอ่ะ
ไป เฮ้ยทุกคนทุกคนอยู่ไหน อะไรวะ อะไรอะ อะไรอะไรหัวเราะเหี้ยอะไร
โง่นะ
อะไรเกิดอะไรขึ้น
โง่
เกิดอะไรขึ้นไหนเกิดอะไรขึ้นไอ้เหี้ย เกิดอะไรขึ้น ไอ้บอกแล้วว่าเราตกตกตายอะ
นายนายไม่มีอะไรเกิดขึ้นเท่านั้นแหละไผ่คิดไปเองคิดมาก
อ๋อกูคิดมาก ไอ้โง่ขอโทษไอ้เหี้ย
ฮู้
ไอ้กู ไอ้กูเจอแมวไอ้เหี้ยไม่ทันมอง ครับผมเออ โง่ตายแน่มึงอะ
อย่าโกรธฉันเลย ได้โปรดอย่าโกรธฉัน ขนาดนั้น มึงมาดิ มึงมา มึง มานี่
อัดคลิปรอเลยดีกว่ากู
โอ้โหชิบหาย กูไปก็ได้ โอ้ประตูล็อก ฆ่ากูเถอะ
ใคร ใคร ใครเปิดประตู ไผ่
ไผ่พอไอ้ตายเลยสัส
ไผ่
อืมพูดอะไรเงี้ยหนาวะ อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่
ไผ่
ไผ่ตายแล้วโง่
โอ้ยเหี้ย แม่งตามกูมาอีกเหรอ ไปแล้วกูเอาตัวรอดละ
คนทำตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย
ขอให้พระเจ้า สถิตกับฉันด้วยเถิด วันทยา
กูว่าหล่อนมาก
มันคงไม่อยู่แล้ว ทางออกอยู่ไหนวะ เต็มไปด้วยเป็นไปด้วยรัก ไม่อาจจะขี้หึงเกินไป ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียว
ให้
รักเธอคนเดียว ไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไว้ เป็นไปด้วยรัก ไม่อาจจะขี้หึงเกินไป
เหตุใจ เหตุใจ
ใจทั้งใจ
ไม่เอา
อมแต่เธอคนเดียว
อ่า
ไป ไอ้ไผ่
ไอ้ทีกูตายแล้วอีก
<laughs>
<laughs>
Needed to say I keep her take. She was a bad, bad, there was a list. Call her name Krishna, baby I'm a red. โง่พวกมึงอะโง่โง่
อ๋อ
พวกมึงโง่
อ๋อ
Question mark please baby I'm a red. Ooh. She wanna ride ride but I no touch. โง่โง่โง่มึงอะ พวก พวกมึงลงไปทำอะไรในนั้น
เป็นเกย์
ไผ่แป๊บนึงก่อน ก่อนอื่นไผ่มึงลงไปอยู่ที่เดียวกับ Lotto ได้ไง
ไม่กูกำลังถือแมว มากกว่าไอ้ที่เอาไปไม่ อ๋อ
สตาร์เร็ว
ไอ้ตาเร็วอ่ะ
ว่าเราไปเล่น Stardew กันเถอะ เกมนี้เล่นน้อยแล้วมันไม่มันเลย
เนี่ยอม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 มาเฮียนะ
ข้าว
ผม
ไข่เจียว
อร่อยจัด
ก็
มาดูนี่กันเถอะ ถึงแม้จะเล่นไปแป๊บเดียว